ครับ
เมื่อก่อนเราเห็นหา เก้าศูนย์ เขาเรียกมาถึงแม่เดียมมาเดียมมามันติดไม่พอได้
โอ้แต่สิได้เนาะ
เขามาซื้ออยู่หน้าแล้วก็ว่าบ้านเขาแล้วว่ามันติดเนี่ยป้าเขาโทรมาซื้อใช่ไหม
แสดงว่าเพิ่นให้สองงวดต่อกันแล้ว
อืม โอ้ มันมันสวดตัวนี่น่ะมันสิน
ครับ
ท่านว่า
มันสินใหญ่เลยเนาะครับเหมือนเนาะ
ท่านว่างามงามในเขานี่
ครับ
ต้องซื้อแล้วก็คือว่าได้แห้ง
ขอกับเจ้าที่อยู่เนาะอยู่บ้านเลยบ่ครับ
โอ้ยเหี้ยน
อืมขอวันพระไง วันวิสาเนาะครับเหมือนเนาะ พอเฮงเพิ่นว่างามงามเพิ่นว่า เด็กๆงามงามเพิ่นว่า
เงี้ยวมันหัวตายได้ มาจะมาง่วงง่วง
ปู่จานเขาบอกให้เลขบ่งวดนี่
เขาบ่ได้เพิ่งเอาเด้
ครับ <laughs> บ่เป็นหยังดอก
ให้เราใต้อายุหันดีกว่า
อาเลข อาเลขเจ้าที่อยู่บ้านนี่ล่ะ
ระวังอ่ะ
ครับ
ระวังเอียงผู้สามตัวระวังที่เก่า
เพิ่นเอาเพิ่นถ่ายรูปไปอยู่ครับ
มัน งามงามเพิ่นบอกเขาไปเมืองอยู่แต่บ่ได้เมือง
เก่าศูนย์กับตาซีดาย
เขาบ่ขายจ้ะ
เขาบอกขายให้บ่ครับ
ขายแต่มันมาเอาก็เอาเก็ดศูนย์แปดศูนย์เขาบ่ให้หกศูนย์เก้าศูนย์เอาแม่นทุกคนบ่ซื้อ
ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ กับแม่เนาพ่อเฮงนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจุดธูปไปสองงวดติดนะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับพ่อเฮงเพิ่นว่า เพิ่นจุดไว้แล้วนะครับเลขสวยมากพ่อเฮงเพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปันนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีทั้งสี่สิบสองท่านนะครับที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของ คุณแม่ยงคนฝันแม่นนะครับคุณแม่ยงคนบาให้ไป วันที่สามสิบนะครับรอนะครับรอติดตามนะครับ สำหรับเลขแม่ยงคนฝันแม่นนะครับเป็นเด็กผีหน้ามาบอกนะครับ รอติดตามด้วยครับเด้อ เหมือนแอดมินเดินทางมาที่นะครับ ภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ของพ่อเฮงแม่เนานะครับนี่ก็เป็นปู่จานนะครับ ปู่จานเป็นไงโชคดีๆนะครับ คนมาขอโชคขอลาภอยู่ตลอดนะครับจุดนี้นะครับ สำหรับตัวเลขของคุณแม่ตั้นนะครับแม่ตั้นให้มาแล้วนะครับ ตัวเลขของแม่ตั้นนะครับแม่ตั้นให้มาเป็นเจ็ดเก้ากับ แปดเก้านะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้าแปดนะครับเลขชอบคือเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับแม่ตั้นคนฝันแม่นนะครับ เดี๋ยวจะพาส่องตัวเลขนะครับกับปู่จานนะครับ
เอาไว้ คนป่วยนะก็หันตายแย่นกันคักวันข่อยหันก็สวงอาทิตย์
ครับ อืม
ตายหัน
ผู้เฒ่าอะครับ
น้องว่าเท่าละตายไล่กันคักเหรอ ง่ายเฮ้ย ตาย เอาทางไหนล่ะ
ทางไหนเพิ่นให้เหรอทางนี้บ่เหรอ
นี่นี่นี่
อ๋อทางพี่
กันหัวกันบ่ได้เรียกโดนด่ะพันหลอกกันนี่ห้องแต่
<laughs>
โอ้ย
นี่บ่ครับ โอ้ย ปูจนหลอกขาบเบิดแล้วเนาะ ร้อยกว่าปีเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ร้อยก็เคยเกิดข่อยมากข่อยเกิดมากข่อยเห็นนี่เอามือทำเนาะ
ครับ เอาบาดเนี่ย โอ้
เถ่าแล้วมันก็เป็นไปทั่วตัว
ครับ <laughs> หลอกขาบแล้ว ปูก็หลอกขาบแล้ว ลงหน้าก็บ่ฟันบ่ครับ
บัว ข่อยบ่สนใจมันนี่แหละข่อยสร้างข่อยซื้อบ่
ครับ <laughs> งวดที่แล้วก็ได้เก้าศูนย์
อืมเขาบ่ให้ตัว
หันซื้อบ่ได้เพิ่นบ่ให้เลยบ่ครับ
นั่นดิ บ่บ่ขายเลย
บ่ขายเลย
เขาว่ามันอัน
ครับ
มาเลี้ยงก็บ่ขาย อืม
แสดงว่าเลขดังคักตัวเนี้ย
ห้ามบ่มันเฒ่าแล้วเนาะ
งาม สมาขึ้นนะยาย
แป้งมาท่า
ฮะ เป็นคนไหน ถ้ามันเนี่ยเห็นน่ะเมื่อกี้
ที่ประถากว่าปานใดได้ข่อยก็ได้ข่อยเห็นก็บ่อยากมาถากเป็นผู้ถากมัน งามเลย
งามงามครับงามนะ
อืมอืมอืม นั่นงามแล้วบัดเห็นนี่ ก็เฮงมาเฮ็ดกันน่ะ
นั่น ได้เด้อครับซ้ำนั่นแหละ
เฮ็ดเอาไปอ้ายมาซะข่อยนี่ มวยแล้วแล้วนั่นเขาเอาแป้งใส่
<laughs> ครับ
เอาแป้งมาใส่ เอาแป้งมาใส่ ไม่งั้นว่ามันคือเป็นเด็กเป็นเด็กเก็ตแต่มึงหาใจ
เห็นบ่ นั่น นั่นถ้ามาเห็นเลขเจ็ดเนี่ย
เด้อขอนำพ่อใหญ่นี่ล่ะขอสุขขอลาภเด้อพ่อใหญ่บ่ได้ถือล่วงหน้าหันก็บ่ได้
ครับ
เออขอสุขขอลาภนำพ่อใหญ่ บ่ขาย ฮะ แป้งไข่
ตาเอา
ถากจะไม่ค่อยถาก
พอแล้วเนาะ ครับ
มึงว่าเฝ้าท่าจะเฝ้าท่า
ให้เพิ่น
เด็กยังยังมาตัวอุ้ย
แน่ แม่นบ่
อืม แป้งใส่นี่
หนึ่งเจ็ดบ่นะ
อืมเขาเขาว่าคือเจ้าเขาว่าเจ็ดอยู่เจ็ดอยู่ มันไก่ๆยังมั่งไก่ เอาแป้งใส่กันเขาเนี่ย กะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีกันน่ะอย่าเฝ้าท่ามึงเท่ากันเนาะ เนาะ
ครับ
ใส่ละปองแป้ง
นี่ครับนี่เนี่ย
เอออย่าเฝ้า มึงเท่ากัน
มันหนึ่งเจ็ดอยู่บ่ยาย
เพราะว่าเด็กเจ็ดเนี่ยมังกะ แม่นบ่เจ้าอ่ะ นั่นอยู่ข้างๆทั้งเสือนี่ ตะวันตก
เห็นบ่
เออ มันก็
เจ็ดบ่
เจ็ด เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
มันมันเจ็ดหนึ่งสิบ
เจ็ดคือกันวะ
นะมันดอกสิบเก้ามันเคยเป็นเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์คือห้าเอาตะกี้ล่ะ
ครับ
มันบ่ออกบนนะได้เจ็ดศูนย์ คอยว่า เพราะว่าเห็นเด็กเจ็ดอยู่ขอยบ่อันนั้น ยี่ยาเขาตาแม่นบ่เฮง เอาแป้งใส่บ่ผมอยากมั่งไก่ๆแม่นบ่เฮง
อืม
นะ
ผมผมบอกว่าเจ็ดหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งเจ็ด
อืม มันโบแน่เดี๋ยวมันออกอันนั้นมันก็ขึ้นมาออกได้เด้ สั้นกันนะเฮง
เอฟ ซี ก็เขามาเบิ่งหลายหลาย อาซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
เอาแป้งใส่ซะก่อนเนาะ
เอาแป้งใส่บัน
ย่ำใส่บ่ได้ไปซื้อ
สาธุเด้อปู่จาน
เอาขึ้นให้เจ็ดเจ็ดเจ็ดสัตว์มึงรู้
จะให้เลขอันเด้อปู่
ได้
ใจว่างวดที่แล้วได้เก้าศูนย์ก็ซื้อบ่ได้ว่าซั่น
บ่ได้ก็บ่ขาย ได้ตั้งแต่เจ็ดเก้ากับแปดเก้าเขาจังได้ยังวะมัน
เอ้า
ขอโจขอลาบน้ำพ่อใหญ่นะบ่ได้ดุนลงให้ลงหน้าบ่มีเงินเด้อพ่อใหญ่
เอ้า เพิ่นจะมาเปลี่ยนเลข
เปลี่ยนอยู่
แต่แกผมเห็นเป็นห้าแปด
ทึ่งๆแม่นบ่
ครับ
นี่
นู่นๆแม่นนะครับนั่น
ดึงออกได้ไหม
มึงกัน
ดึงออกไม่เออหักออก
ว่าห้าแปดก็เป็นมันก็เป็นบุญเป็นล่างนั่นน่ะแหละ แม่นบ่ทำจ้ะวะ
ครับ
ไม่ได้อีแม่ย่ำได้
สาธุเด้อปู่เด้อ
ยังบ่ได้เอาบุญเลยพ่อใหญ่สิพระบรรษา
บ่ได้ <laughs> บ่ได้มาขอปู่ดนน่ะเด้เนี่ย
แม่นอยู่ถ้ำปุ้ยแปด
ฮะ
หาแปดถึงหาหยังบุ
ว่าผมก็ว่าเด็กแปดนะตัวเนี้ย
แต่ว่าหางาม นี่หายทางตะวันออก
นี่ครับนี่ผมว่าตัวนี้แปดตัวนี้หาผม
เออแม่นอยู่มั่งไกลๆๆอืม
ห้าแปดนี่ไหม
มึงก็ล่ะผู้ให้เจ้าตาดีบอกเขาเจ้ามึงไง มึงกันน่ะผู้ให้ตาดี
ตอนนู่นๆขึ้นไหมครับ
เออมันโน่นๆ พวกจานกระเทาภาคแปดเพื่อใดทำ
ตรงกันดีบ่ครับ ตรงกันบ่กับเลขทูบ เลขทูบให้จุดอยู่บ้านขอเพิ่นนะ
มันเบิดแล้วมันเบิดแล้วมันเหนื่อยมันเบิดอะเด็ก
เอาปู่จานเพิ่นให้เห็นที่แรกกันหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
ไม่เน่าไม่เน่าเห็นเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ครับ แต่เอาแป้งลงเป็นห้าแปด
มึงกันอ่ะ มึงบ่
เบิ่งในกล่องเขามางามแท้ตัวนี้
งามมึงเอาเลย
ครับ
โอ้
แม่นดีบ่ครับ
เลขหายังมางามแท้หัน
นี่เรียกทูบจุดอยู่บ้านขอน้ำเจ้าที่หน้าบ้าน
แม่นอยู่ งามอยู่ทำหาแปดน่ะกับเจ็ดหนึ่งกูเลยใส่พ่อใหญ่มึงกันอ่ะ
ครับเป็นห้าแปดเนาะ ใช่ครับ คือจังหวัดได้งามค่ะเพิ่นให้มาจากงวดแล้วก็ครับ
นั่นดิ นั่นดิ
อืม
สองหัวเด้
ให้มาสองงวดแล้ว
สองงวดนี่นี่
ครับ
หัวที่ยักเขาสิขาย
นี่นี่งวดที่สอง
สี่เก้าหนึ่ง
งามเลย
ครับ เบิ่งให้ เอฟ ซี ผมเบิ่งนำเนี่ย
เอาเอามึง
นี่ครับพอเฮงไปขอ
ขอเปิดดวงอยู่หน้าบ้าน
ครับ
มือวันพระไงนะ
นี่ครับนี่ เป็นงวดที่สามนะครับ
งวดที่สอง
มีอยู่ครับ
สองงวดนี้นี่งวดสอง
งวดที่สองบ่ครับนี่โอ้งวดที่ผ่านมาในหนึ่งเก้าศูนย์
งวดเดียว หนึ่ง งวดที่งวดที่ผ่านมานั่นได้สามเก้าศูนย์
โอ้สามเก้าศูนย์ งวดนี้ได้
บ้านนี้ สี่เก้าหนึ่ง
สี่เก้าหนึ่ง ให้ตัดวินวินนะด้วยครับเด้อ
เออตัดที่เนา
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่เก้าเก้าสี่นะครับ
เออไม่เท่านั้นละ
ครับ อันนี้จะเป็นงวดที่สองนะครับเพราะเฮงมันขอกากเจ้าที่นะครับ
หน้าบ้าน
อยู่บาท
อยู่ข้างใต้รถสิเด้อกับคนไงต่ำกับคนไง
ครับ
ตัดพี่หน่อยตัดเที่ยว
ครับเอาชัดเจนชัดเจน เด็กคนสวยๆนะครับ สี่เก้าหนึ่งนะครับสี่เก้าหนึ่ง อันนี้จะเป็นงวดที่สองนะครับที่พ่อเฮงมันขอ กับเจ้าที่อยู่บ้านนะครับ ได้คักๆเนาะครับเนาะ
นะครับเอาได้
จะ <laughs> ครับ
เอาได้งวดนี้
จะมือเพิ่นแต่ไม่ซื้อจ้อย
เขาว่าขายหลายกับเลขเลขเก้าศูนย์เข้ากันก็เลขคนคนขับ
ครับ อ่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อให้ตัดวินวินเอานะครับ นี่เป็นตัวเลขโชคลาภของพ่อเฮงนะครับเพิ่นจุดธูปอันนี้จะเป็นงวดที่สองครับพ่อเฮงเนาะ
งวดที่สอง
ครับ อ่ะขอ
ฮะ
ให้จกสุกมันมานะพ่อเนาะ
ใช่มัน
อ่ะเป็นงวดที่สองนะครับตอนนี้ก็ค่ำแล้ว จะเตรียมตัวกลับแล้วนะครับ บ่เอาครับเพราะว่ามีอยู่ผมปลูกไว้อยู่
เนี่ย ซื้อก็จะซื้อตัวนี้ละเด้
จะซื้อตัวใดนะครับ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
เอ้ยสี่เก้าเก้าสี่เท่านั้นนะ
ครับ แสดงว่าให้ตัดสามคู่
ให้ตัด ตัดสู้ตัดซื้อเลย
ครับ ตัดเสือเลยสามตัวนี้เนาะครับเนาะ
ตัดซื้อ
อ่ะผู้ใดเขามารับชมก็ขอให้โชคๆมันมานะครับ อันนี้เป็นเลขธูปที่พ่อเฮงมันขออยู่บ้านจะเป็นงวดที่สองนะครับ งวดที่แล้วได้สามเก้าศูนย์นะครับ ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับ
แม่นอยู่
ครับ
แต่ว่ามันซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้พ่อเฮงว่า
เขาบ่ให้เลย
ครับ
บ่ขายเลยแต่นี่
อ่ะมี
นี่นี่เลขว่าอย่างงาม
ครับ งามอยู่เนาะครับเนาะ
เมื่อก่อนเราบ่ได้ถ่ายรูปไป บ่ได้ถ่ายไว้
อืม ครับ อย่าลืม
อย่าลืม
อ่ะพี่
มือมือเลขว่ามาบ้านเขาเลยครับยายบัด
ครับ
มาต่อสู้
สำหรับเลขอันนี้นะครับ ปู่จานมันให้นะครับ แปดห้าห้าแปดนะครับแปดห้าห้าแปดกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ตอนยังบรูปแป้งเลยได้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ อ่ะขอให้โชคๆมันมาด้วยครับเด้อขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ